สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สามสิบ เมษายน หกหกนะครับเป็นงวดสิ้นเดือนวันที่สามสิบเมษายนนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับเข้าไปอีกแล้วนะครับหนึ่งนอยนะครับ แปดสี่ออกล่างพิเศษนะครับ ตามที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ส่วนนอยที่เหลือนะครับเฉียดไปนะครับ วี ไอ พี นะครับออกสามหนึ่ง กับห้าหนึ่งนะครับ ให้ สี่หนึ่งกับแปดหนึ่งนะครับ ปกติ ออกล่างเก้าหนึ่งนะครับให้แปดหนึ่ง เฉียดไปอย่างละแต้มนะครับ มาตามต่อวันที่สามสิบนะครับเราจะยกตัวเลขของวันที่ยี่สิบเก้านะครับมาคำนวณนะครับทั้งสามนอยนะครับนอยละสองสูตร เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกลับบนล่างนะครับ สำหรับงวดวันที่สามสิบนะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามนอยนะครับนอยละสองสูตร มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับหนึ่งหก หกหนึ่ง สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ เด่นหกวิ่งสี่ นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะแปดเก้า เก้าแปด สี่แปด แปดสี่ เด่นเก้าวิ่งสี่ นอย วี ไอ พี โอ้เขียนผิด ขออภัยนะครับเขียนผิดนะครับขออนุญาตกาเลยนะครับ นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับ หกสี่ สี่หก แปดห้า ห้าแปด เด่นสี่วิ่งแปด พรุ่งนี้อย่าลืมหลักสี่นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ แปดสี่ออกล่างพิเศษนะครับ นอกนั้นก็เฉียดไปอย่างละแต้มนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ